สวัสดีครับ อยู่กับช่อง AIL Reallife
Yeah.
วันนี้ครับ อยู่กับรายการตามติดชีวิตไอฟี่นะครับ ซึ่งอันนี้คงจะเป็น EP แรกนะครับ หรือว่า EP สุดท้ายด้วยนะครับ ถ้าอยากตามติดก็ไปชมกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่เวลาประมาณ ตี 5นะครับ ตี 5ตรงนะครับ ไปชมกันเลย โอเคครับ ตี 5:40นะครับ ทุกคนตื่นหมดแล้วนะครับยกเว้นไอฟี่นะครับ หลับกับแมวนะครับ นี่ครับ วันนี้เราจะตามติดเขาทุก ทุกรอบทุกชั่วโมง ไม่จำเป็นต้องทุกชั่วโมง ทุก3 ชั่วโมงก็ได้ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูตอน เวลาต่อไปกันเลย ก็ตอนนี้ครับ อาบน้ำแล้วครับ เพิ่งตื่นนะครับ ก็ประมาณ8 โมงนะครับ 8 โมงเช้าตรู่เลย รู้ไหมครับว่านี่รายการอะไรครับ รู้ไหมครับ
ตามติดชีวิตไอ้ที่หนึ่งวันนะครับผม
อ๋อใช่เหรอไปรู้มาจากไหนเนี่ย โอเคครับ ตอนนี้พี่เทศอาบน้ำอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนตามติดครั้งต่อไปกันเลย ตอนนี้ประมาณ9:30นะครับ นี่ครับ ไอฟิกทีมก็จะนอนในโทรศัพท์แล้วก็เล่นกับแมวนะครับ นี่แมว แมวหายครับ ตอนนี้ฟิกทีมเรียกแมวนะครับ โอเคครับตอนนี้พี่เทนก็เรียกแมวอยู่นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา9:30แล้วนะครับเป๊ะเลย very good เลย นี่ครับ เรียกได้ไหมครับ
ไม่ได้
เอา
ยืนหน้าป่าไม่เข้ามา
โอเคครับ เรามาดูตอน ต่อไปกันเลย ตอนนี้ 11:50แล้วนะครับ นี่ครับทำอะไรอยู่ครับ
ซ่อมบ้านเนี่ย
นี่คือบ้านแมวใช่ไหมครับ นอนไหนแมวอะครับ
ยังไม่มาเลยด้านนอก
อ๋อ ไปจับมาดูหน่อย
เอาว่าวนี่ไหม
ว่าวทำอะไร
จะเอามาเป็นหลังคาให้ไหม
ได้ แล้วแต่ ดีไซน์เลยครับไม่ใช่ดีไซน์ธรรมดาด้วย
ดีไซน์แบกไม่ใช่เป้าเลยไง ตัดหาง
ว่าวเราไม่ใช้แล้วนะครับ
มันพังนะ
พังแล้วครับ นี่ครับเราจะมาติดเป็นบ้านแมวนะครับ
พอลมพัด
พอลมพัดมันก็จะมีฟุ้งฟิ้งนะครับ very good เลยครับ โอเคครับมาดูตอนซ่อมเสร็จ กันเลยนะครับ ตอนนี้ครับสร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ประมาณเที่ยง8 นาทีนะครับ นี่ครับน้องลุกของเรานะครับ
เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปวิกซีกันนะครับ
ก็ เดี๋ยวเราจะไปบิ๊กซีเพื่อผมจะไปดู ซื้อโทรศัพท์ใหม่นะครับ ก่อนไปนะครับนี่
ลุกนอนสบายเลย
Data Cat กับนาฬิกาดีดัสพร้อมไปกันเลย แล้วก็เดี๋ยว
เดี๋ยวถ่ายตอน
ก่อนที่จะไปอย่าลืมใส่แมสด้วยนะคนออกไปไหนก็อย่าลืมใส่แมสนะครับ ไปกันเลย ครับตอนนี้ 14:40นะครับ นี่ครับ เพิ่งกลับมาจากบ้านนะครับ
ถามว่าเกิดจากอะไร น้ำปูนใสเนี่ยมันทำปฏิกิริยากับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แล้วทำให้เกิดตะกอนหินปูนขนาดเล็ก
นี่ครับ ติวออนไลน์ครับ
หินปูนคือแคลเซียมคาร์บออะไร
คาร์บอนดี
คาร์บอเนตแต่เป็นหินปูนขนาดเล็กที่เป็นความขุ่นๆนั่นเองครับ แล้วก็ในสูตรนี้จะมีอะไรเกี่ยวข้องด้วยมี
ดูครับเข้าที่นอนประจำครับ
H2O เพราะฉะนั้นน้องจำไว้เลยนะ ถ้าข้อสอบถามเชิงลึกว่าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ทำให้น้ำปูนใส
ทางอยู่นี่ลูก
น้ำปูนใสทำปฏิกิริยากับคาร์บอนไดออกไซด์เกิดตะกอนหินอะไรเกิดตะกอนหินปูนขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่
ทางอยู่นี่เข้าเลย เอ้ ย เห็นไหมครับที่นอนโดยไอฟี่นะครับ
ขนาดเล็กเลยทำให้เกิดเป็นความ ขุ่นโอเคนะจำภาพติดตาไปตลอดเลยจำไว้ครับว่าคนที่ออกมาเป่าชื่อว่า
เห็นไหมครับ เราก็จะติดตามทุกๆ3 ชั่วโมงมั้ง เดี๋ยวผมก็ต้องติวออนไลน์ด้วยขอตัวก่อนนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา4 โมงเป๊ะนะครับ นี่ครับ <laughs> คุยกับกล้องหน่อย น่ารักน่ารักเชียวนะครับดูครับเอ๊ะไม่อย่าไปเอิดเขานะครับ ไอฟี่ DAL ทำอะไรอยู่ครับ
พี่
ขี้เหรอครับ เข้าไปดูได้ไหมครับ
ไม่ได้
อ๋อเหรอครับ แล้วดู YouTube อยู่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอครับ ขี้สบายไหมครับ
ไม่ต้องถามก็ได้
อ๋อขอบคุณครับ นี่ครับแมว เรามาสัมภาษณ์แมวกันดีกว่า แมว กระพริบตาทำไม นี่ครับ ช่องเราวันนี้ก็ แนะนำนะวันนี้เป็นคลิปไร้สาระไม่มีอะไรมากก็แค่ตามติดชีวิต ดูครับกระดิ่งติดสนิมแล้ว ร้านอุปกรณ์แมวสนใจติดต่อเป็นสปอนเซอร์ได้นะครับเพื่อให้แมวเรามีสุขภาพดีและอ้วนขนฟูน่ารักน่ารักนะครับ ดูครับแมวผมดูครับ มันชอบกำมือคนนะครับแล้วผมเอานิ้วแหย่ไปที่อุ้งเท้าเมื่อไหร่ มันจะกระพือหนามอย่างนี้ทันทีนะครับดูครับเอานี่ ข้างนี้จับไว้อยู่นะครับดูข้างนี้ครับ น่ากลัวนะครับ ดีครับกำแล้วครับกำแล้วครับโอ้โหกำแรงมากเลยตอนนี้ โอ้โห โหดร้ายนะเราอะ <laughs> นี่ครับ วันนี้เราจะมา ระหว่างรอไอฟี่ เดอะเออาบน้ำนะครับนี่ เราจะมาทำตามนะครับ ทำตามหาง โด โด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 มีโด โดบุ๊บโดบับบับบับ จับจับจับ จับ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  เอ้ยช่างมันเถอะ มีอะไรจะคุยกับแฟนคลับไหม คุย <laughs> มันไม่คุยครับท่านผู้ชมดูอกมันน่ารักมากเลยน่าขยี้ขยี้เอาไงครับ เล่นไม้ผมแล้วครับมันนึกว่ากินได้นะครับกินไม่ได้ ฟังดูเรื่อง กลับลงที่นอนตัวเองไป ดูครับผมจะสั่งให้มันไปที่ที่นอนตัวเองนะครับ กลับที่นอนตัวเองไป เร็วเข้า เข้าไปเลย เดินเลย ทางนี้ทางนี้เอาเข้าเข้าเข้าเอาทางนี้เอาเข้าไปเลย เข้าดิ นั่นแหละเดี๋ยวผิดทางผิดทางเนี่ยเอาจริงละอ่ะเข้าไปเลย เมื่อกี้แกล้งหยอกเล่น โอ้เอาทุกคนครับไอเฟียงเทอาบน้ำเสร็จแล้วครับ
จริงอยู่
เดี๋ยวทำการเซ็นเซอร์นะครับ นี่ครับโอ้โห เซ็นเซอร์ไว้แล้วนะครับ ไม่ได้ครับ18บวกแล้วครับ นี่ครับคุณแม่หลับไปแล้วครับ ตื่นแล้วครับ หน้าสุดนะครับ อย่าดูนะครับแฟนคลับ ไม่ได้ดิไม่ใช่แฟนคลับ แฟนคลับเขาได้ FC นี่อาบน้ำเสร็จแล้วครับ
ขี้ไม่เอานะ
อ๋อผิด โอเคครับ
ผม
อ๋อ ตอนนี้ครับ ลืมบอกไปเพราะเราทำธุรกิจขนมปังปิ้งกันแล้วนะครับผม คนที่อยู่จังหวัดกระบี่นะครับ มาเลยครับ มากินเลยครับ อยู่บริเวณสี่แยกบิ๊กเบนนะครับ ตรงไปที่คลองใหญ่สัก200 เมตรนะครับ ก็จะเห็นอยู่ข้างร้านข้าวเหนียวหมูปิ้งนะครับ มันเป็นร้านขนมปังปิ้งร้านใหม่ของเรานะครับ อร่อยมากนะครับ3แผ่น20 บาทนะครับ สุดยอดไหมครับ มันคือโปรดีๆ ที่เราได้จัดการมาเรียบร้อยแล้วนะ ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ โอเคค่ะ ถุย <laughs> ตุ๊บเนี่ยดูครับ ตอนนี้ไอฟี่ The AIL หาที่ทาเนยนะครับ อ๋อ อันนี้นี่เองนะครับผม ที่ทาเนยของเขานะครับ ว้าว very good นี่ครับ หน้าตาผมก็ดูหล่อๆเหมือนเดิม นี่ฮะก็อยู่แล้วครับ มาชมตอนต่อไปกันเลย เย้โอเคครับ ตอนนี้5 โมงแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ไอฟี่เอ็กเทนกำลังทำอาหารอยู่นะครับ เราวิ่งไปดูกันเลยนะครับ
من كل
นี่ครับ
อัลลอฮฺตะอาลาจะให้มากไปกว่านั้น
ทำอาหารอยู่ครับ นี่น้ำส้มปั่นนะครับ รู้สึกไงบ้างครับน้ำส้มปั่นคิดว่าอร่อยไหมครับ
หวานเจี๊ยบ
หวาน
ไม่ได้ก็อย่าเลย
เอ้ยแหลกได้ก็อย่าแหลกได้ก็แหลกแหลกไม่ได้ก็อย่าแหลกนะครับผม
ขึ้นมา
หวานเจี๊ยบ
วันชั่วคืน
ก็ตามคำพูดนะครับ
คือเขาเรียกมันอยู่ในคำว่า
ก็ จบคลิปเพียงแค่นี้ดีกว่านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะครับ
ซุบฮานะฮูวะ
แรปสักทีไหมแรปสักทีไหม
ตะอาลา
มาแรปสักทีมา ชอบคลิปนี้นะกดไลค์กดไลค์กด subscribe กดไลค์ก็ขอให้คุณเจอดีและมีชัยมีความสุขตลอดไปและมีแฟนกันแล้วพบแล้วไปที่หนึ่งกับบักต้านะครับผม ก็ขอสวัสดีครับ